ร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับมือสองนะ ราคาก็ค่อนข้างจะ สวัสดีครับ ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะมาดูเวฟร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับมือสองนะครับตัวนี้คือลูกค้าเอามาตี turn นะครับเผื่อใครสนใจนะครับหรือว่า ใครกำลังมองหานะครับเวฟร้อยสิบไอใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะนะครับนิดนึงนะราคาสูงนิดนึงนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับคือรถมันยังใช้ได้แค่ หนึ่งพัน โลแค่นั้นเองนะครับ ก็อาจจะเป็น ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาตัดสินใจอะไรคือเขาอยากเอามาตี turn เวฟร้อยยี่สิบห้านะครับหรือว่า เจ้าของรถไม่ชอบก็ไม่แน่ใจนะครับก็จะน่าความรู้สึกก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับหรือว่าเครื่องยนต์ดังก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยนะครับแล้วก็มีตารางการผ่อนนะครับให้พร้อมนะครับตัวนี้นะครับเป็นเวฟร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดตัวที่สองนะครับเป็นตัวสตาร์ทเท้านะครับ ต้องบอกก่อนนะว่ารถเวฟร้อยสิบนะครับมีทั้งหมดสี่ อ่าสี่สี่รุ่นละกันนะครับก็จะมีรุ่นเริ่มต้นนะครับตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวตัวที่สองที่ผมถ่ายนะครับแล้วก็ตัวรองท็อปจะมีสตาร์ทมือนะครับแต่ว่าสีอะไรเหมือนกับคันนี้เลยนะครับ ตัวรองท็อปนะครับแล้วก็ตัวท็อปตอนนั้นจะเป็นล้อแม็กสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงดำนะครับ มาเดี๋ยวเดินดูเลยครับว่า สีมีตำหนิไหมนะครับตัวนี้มีแถมตะกร้าไปให้พร้อมนะครับ ตะกร้าหน้านะครับถ้าซื้อใหม่ก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ยางยังลายสียังไม่หมดเลยครับเพื่อนๆนะครับสียังไม่ออกหมดเลยนะครับยังเป็นสีเส้นของยางอยู่เลยนะครับ ขนอะไรก็ยังครบนะครับ ยางหน้าเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ จานบิดเบรกนะครับผ้าเบรกแน่นๆนะครับ ยางแน่นๆผ้าเบรกแน่นๆนะครับ ไม่มีรอยชนไม่มีรอยล้มเลยครับ สีก็กริบเลยครับใส่กิ๊กเลยนะครับ โช้คหน้านะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับต้องสองข้างนะครับ ปกตินะครับเนียนๆครับ ดูด้านข้างนะครับสีเทายังปกตินะครับไม่มีรอยชนเลยนะครับ นี่ขาเบรกไม่มีรอยล้มรอยชนนะครับ การสตาร์ท ก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ สภาพเนียนๆเลยครับ กันร้อนท่อยังชุบโครเมียมยังใสกิ๊กอยู่เลยครับ เหมือนกระจกเลยครับกันร้อนท่อนะครับ สีด้านหลังนะครับไม่มีรอยตำหนิเลยครับ โช้คหลังนะครับไม่มีรั่วมีซึมนะครับไม่ต้องสองข้างนะครับยังใสๆเลย นี่มาดูล้อหลัง นี่ยางก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวดูปียางนิดนึงนะครับ น่าจะอยู่ข้างนู้นนะครับ ตัวนี้เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับเพื่อนๆ มาดูปียางนิดนึงนะครับ ปียาง สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับสัปดาห์ที่สิบสอง ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ โซ่ยังแน่นๆครับ มาดูข้างซ้ายนะครับ สภาพถือว่าโอเคนะครับ มาดูใต้เบาะนิดนึงนะครับ ก็มีสมุดรับประกันมาให้พร้อมนะครับ เครื่องมือช่างนะครับไขควงอยู่ครบนะครับ บล็อกหัวเทียนอยู่ครบ อ่ะใต้เบาะประมาณนี้ ทั้งสองข้างนะครับไม่มีรอยล้มเลยนะครับใสๆ ไม่มีตำหนินะครับสีไม่มีตำหนิเลยใสกิ๊กนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ เพราะว่า เห็นหลายๆท่านนะครับบอกว่าเครื่องยนต์มันดังนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ลองฟังดูนะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนก็ได้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ อันนี้ไมล์เดิมนะครับไม่ได้ทำไมเลยนะครับเดิมๆติดรถเลย กุญแจมีให้ หนึ่งลูกนะครับ ก็ใครอยากเพิ่มก็ไปทำเพิ่มได้นะประมาณสองร้อยกว่าบาท มาลองสตาร์ทเครื่องให้ดู อันนี้สตาร์ทแล้วนะ ก็ผมเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับบอกว่าให้ไปเดินคอสแตนเลส ก็เสียงส่งคลิปมาให้ดูผมว่ามันก็เงียบลงนะ มันไม่ค่อยดังนะครับลองลองดูก็ได้ครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแนวทางครับเผื่อใคร ที่ว่าเครื่องยนต์มันดังนะครับลองทำดูนะครับ หรือว่าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แนะนำกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเครื่องยนต์ ถามว่าดังไหมผมว่ามันก็ปกติของเขานะ ครับ ดูด้านหน้านะไฟหน้าก็ใช้งานได้ปกตินะครับไฟสูงไฟต่ำเดี๋ยวลองดูก่อน นี่ไฟสูงไฟต่ำปกตินะครับไม่หานะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวขวาปกตินะครับ โอ้ใสกิ๊กเลยครับสีใสมากนะครับ ก็มาดูราคาเลยครับ ราคาค่อนข้างจะนิดนึงนะครับใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับหรือว่าใครว่าแพงไปก็ ผ่านได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสครับ เผื่อใครสนใจเฉยๆนะครับราคาอยู่สี่หมื่นนะครับถ้วน รถพันโลราคาสี่หมื่นถ้วนนะครับราคาเต็มรถใหม่อยู่ สี่สามห้าร้อยนะครับสี่สามห้าร้อยนะครับก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับ ใช้เงินดาวน์ล้านนะครับนี่สามพันบาทนะครับจะมีทะเบียนพรบด้วยก็บวกไปอีกนะครับประมาณ ตีไปเลยห้าพันนะครับ วันละรถใช้เงินหกพัน ตรงสายที่หกงวดก็พันห้าแปดสิบนะครับยี่สิบสี่งวดสองพันสองสิบบาท สิบสองงวดสามพันเจ็ดห้าสิบนะครับอันนี้ให้สิทธิ์นะครับคนโคราชก่อนละกันนะครับสำหรับรถมือสองเนาะเพราะว่า ถ้าต่างจังหวัดนะครับ ก็รบกวนเป็นเงินสดละกันนะครับ เพราะว่า ถ้าต่างจังหวัดปุ๊บทางร้านเขาจะไม่ค่อยจัดไงคือเขาจะจัดแต่ อ่าในคนคนในโคราชนะครับแต่ถ้าต่างจังหวัด มือสองเขาไม่ปล่อยนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับขอเป็นคนโคราชก่อนละกันนะครับให้สิทธิ์คนโคราชก่อนนะครับ ก็เข้ามาดูรถได้เลยนะครับ สภาพเนียนๆนะครับ ถามว่าถ้าไม่ คิดเยอะนะครับผมว่าก็โอเคนะ ก็ลดเงินไปประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับหรือว่าใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากดูรถใหม่รุ่นไหนราคาตารางการผ่อนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ